ความสมดุลของระบบนิเวศตอนช้างน้อยเกเร
ในป่าลึกแห่งหนึ่ง ช้างโขลงหนึ่งกำลังรวมกลุ่มประชุมกันอยู่
ทุกวันนี้อาหารหายากขึ้นทุกวัน ความอุดมสมบูรณ์ของป่าก็ลดน้อยลงไปเรื่อยๆ พื้นที่หาอาหารของพวกเราก็แคบลงแคบลง จนแทบจะหาอาหารไม่พอเลี้ยงครอบครัวเรา สงสัยว่าคงจะถึงเวลาที่พวกเราต้องหมั่นคุมกำเนิดประชากรช้างของเราแล้วล่ะ
สมัยปู่เป็นเด็กเดิมทีนะพื้นที่แถบนี้นะเป็นป่าใหญ่รกทึบอยู่ห่างไกลจากมนุษย์มากอาหารก็อุดมสมบูรณ์น้ำก็ใสสะอาดพวกเราอยู่ด้วยกันอย่างสบายและปลอดภัย แต่หลังจากมนุษย์กลุ่มแรกเข้ามาตั้งบ้านเรือนอยู่ชายป่าไม่นานนักกลุ่มอื่นก็มาตั้งบ้านเรือนบ้างกลุ่มแล้วกลุ่มเล่าจนล้อมป่าไว้หมดทุกทิศทางเช่นที่เห็นในปัจจุบันนี้แหละ
เมื่อสถานการณ์เป็นอย่างที่ปู่พูด เราคงไม่มีทางเลือก แต่ต้องระมัดระวังในการหาอาหารมากขึ้น ทุกครอบครัวต้องระมัดระวัง ไม่ออกไปหากินนอกเขตป่า เดี๋ยวจะเป็นอันตราย โดยเฉพาะเด็กๆ พ่อแม่ต้องคอยระมัดระวังดูแล พังแก้ว พลายน้อย หนูอย่าเที่ยวหากินห่างกลุ่มแม่ๆนะ ค่ะ ครับ
พังแก้วและพลายน้อย หากินเพลินจนออกมานอกเขตป่ารุกล้ำเข้าไปในไร่สับปะรดของชาวบ้านโดยไม่ได้ตั้งใจ เหยียบทำลายสับปะรดไปจนพอสมควร
พี่แก้ว เจ้าลูกสีเหลืองเนี่ยช่างหวานชุ่มคอดีจริงๆ จริงด้วยช่างหวานชุ่มคอดีจริง
เฮ้ยเจ้าช้างเกเรพวกแกออกไปจากไร่ข้าซะเดี๋ยวนี้เลยนะ ไปไป
ความจริงแล้วหนูพลายน้อยและพังแก้วเป็นเด็กดีนะในความรู้สึกของช้างเราไม่ได้มีเจตนาจะทำร้ายของใครหรอกแต่เพราะต้องการหาอาหารเพื่อยังชีพจึงรุกที่ผู้อื่นโดยไม่ตั้งใจจนกลายเป็นช้างน้อยเกเรในสายตามนุษย์ธรรมชาติสร้างทุกชีวิตบนโลกให้มีสิทธิ์ในการดำรงชีพอย่างเท่าเทียมกัน ความฉลาดนี้ได้หมายถึงการได้สิทธิ์อันชอบธรรมที่จะละเมิดสิทธิ์ของสิ่งมีชีวิตอื่นที่ด้อยกว่าเมื่อใดก็ตามที่สังคมบนโลกขาดความสมดุลความฉลาดย่อมรักษาชีวิตมนุษย์ไว้ให้เผชิญกับความทุกข์ยากที่ตนได้สร้างไว้เปรียบเสมือนกับดักที่มนุษย์ได้สร้างไว้รอตนเอง